สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับทางร้านสอแผ่นดินทรัพย์ของเรานะครับ ก็ได้นำสินค้านะครับ วันนี้เป็นสินค้าเปลือกดินมาส่งให้กับ ทางลูกค้าที่ บ้านโคกกลางตำบลนาอุดมจังหวัด อำเภอโพนทองนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็เป็นฟาร์มอินทผลัม นะครับผม ก็วันนี้มาส่งสินค้า แข่งกับฝนครับ วันนี้ฝนแรกของปีทางอำเภอโพนทองเพิ่งมานะครับ ก็วันนี้ถ้ามีเสียงลมแทรกเข้ามาก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทางร้านสอแผ่นดินทรัพย์ของเราด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีขั้นตอนการลงสินค้าของวันนี้กันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาไปดูเนื้อสินค้าของวันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่กันก่อนนะครับผม ครับก็กำลังถอยสินค้านะครับ ถอยรถ ถอยสินค้านะครับ มาลงให้กับลูกค้าที่บริเวณนี้นะครับ วันนี้ลงที่บริเวณนี้ ลงข้างๆกับกองแกบดำนะครับ กองแกบดำที่ลูกค้าสั่งมารอบที่แล้วนะครับ เพราะว่า ลูกค้านะครับจะนำเปลือกดินนะครับ มาหมักเป็นปุ๋ยอินทรีย์ นะครับ หมักเป็นปุ๋ยอินทรีย์ผสมกับแกบดำนะครับ ใส่สวนอินทผลัมนะครับ ของลูกค้าเองนะครับ นี่ก็เป็นสวนอินทผลัมของลูกค้าที่ บ้านโคกกลางตำบลนาอุดมจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับอำเภอโพนทองนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีขั้นตอนการลงสินค้าวันนี้กันเลยนะครับ แล้วก็จะพาไปดูเนื้อสินค้าของวันนี้กันด้วยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจสั่งซื้อสินค้าจากทางร้านเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแกลบดำเปลือกดิน เปลือกมันล้างนะครับ หรือว่ากากสดนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 0963462646 นะครับ เบอร์โทร 0963462646 นะครับ หรือว่าท่านใดสะดวกแอดไลน์นะครับ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้นะครับ ทางร้านเรายินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อสินค้าของวันนี้กันครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็กำลัง ดั้มสินค้านะครับ เปิดดินลงให้กับ ทางลูกค้าของเรานะครับ ก็วันนี้ลูกค้าสั่งมาเป็นจำนวน1เที่ยวนะครับ ปริมาณที่ใส่ให้ลูกค้ามาวันนี้ก็ประมาณ7ตันกว่า8ตันประมาณนี้นะครับ ดูจากปริมาณในรถแล้ว นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยว ผมจะพาไปดูเนื้อสินค้าของวันนี้กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง นี่นะครับ เนื้อสินค้าเปลือกดิน ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีพวกเปลือกมันหัวมันนะครับ แล้วก็เป็น ดินลวดดินทรายนะครับ ที่มาจากไร่มัน ที่ทางเกษตรกร นำไปขายให้กับทางโรงงานนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน นะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางร้านส.แผ่นดินทรัพย์ของเราด้วยนะครับ หรือว่าท่านใดสนใจสั่งซื้อสินค้านะครับ ก็สามารถติดต่อ ที่เบอร์โทร ที่ผมแจ้งไว้ตอนต้นคลิปได้เลยนะครับ หรือว่าท่านใดสะดวกแอดไลน์ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ